สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องของรูปร่างลักษณะต่างๆของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราจะมีอะไรบ้าง และเกี่ยวข้องกับงานศิลปะอย่างไร เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าศิลปะก่อนนะคะ ศิลปะหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดความงามและความพึงพอใจ การสร้างงานศิลปะของมนุษย์นะคะ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรู้สึกที่มีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร สิ่งแวดล้อมนะคะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนลองตอบดูนะคะว่าภาพที่ขึ้นแต่ละภาพเนี่ยสิ่งไหนบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้น
สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างคะครู
สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตก็ได้แก่สัตว์ต่างๆนะคะ เช่นแมว เสือ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เช่นผักผลไม้ แม่น้ำ ก้อนเมฆต่างๆนะคะ
แล้วสิ่งที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นล่ะคะครู
สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อยู่รอบๆตัวนักเรียนเยอะมากเลยค่ะ เช่น อาคารบ้านเรือน ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือจะเป็นสถานที่สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ส่วนสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ ก็ได้แก่โต๊ะ เก้าอี้ เตียงนอน กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้า เป็นต้นนะคะ
แล้วสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเกี่ยวข้องกับงานศิลปะอย่างไรคะครู
จริงๆแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาเพื่อความพึงพอใจหรือเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ มนุษย์นำแรงบันดาลใจจากสิ่งแวดล้อมนั่นแหละค่ะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ เช่นภาพแรกนะคะ มีการนำลวดลายจากสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มาใช้ในการออกแบบเสื้อผ้านะคะนอกจากลายเสือแล้วนักเรียนเคยเห็นลายอื่นบ้างไหมคะ ส่วนภาพนี้นะคะก็เป็นการ สร้างภาพวาดในลักษณะที่แบบเหมือนจริงนะคะ โดยสังเกตเส้นรูปร่างสีในธรรมชาตินะคะ ออกมาถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะ ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะโดยการปั้น ที่เราจะปั้นผักหรือผลไม้นะคะ เราก็จะต้องสังเกตลักษณะรูปร่างรูปทรงนั้นเสียก่อนนะคะ วันนี้ครูมีภาพสองภาพมาให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร แตงโมนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีลักษณะเป็นทรงกลม ลายของเปลือกนะคะ จะมีสีเขียวเข้มและอ่อนสลับกัน ส่วนเนื้อข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีแดง ที่เปลือกชั้นในนะคะ จะมีสีเขียวอ่อน ไปนะคะ เป็นภาพของกระปุกออมสินนะคะ สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ลักษณะในรูปนะคะ ก็เป็นทรงกระบอกสีชมพู ลักษณะพื้นผิวเป็นโลหะนะคะ กิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพจำแนกรูปร่างสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างละสามภาพนะคะ ลงในสมุดวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ